ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มาแจกสูตรเด็ดสูตรอร่อยอีกแล้วนะครับสำหรับแอตต้อม ชาแนล53 วันนี้นะครับ เป็นเมนูผัดมะเขือยาวหมูสับนะครับผมนี่ครับทำง่ายและอร่อยด้วยนะครับ หอมและน่าทานนะครับผมเห็นแล้วอยากทานแล้วใช่ไหมครับอย่าลืมนะครับเข้ามากดติดตามช่องต้อมนะครับ และก็เข้ามาชมคลิปวิธีการทำได้เลยนะครับ แจกสูตรให้ทุกๆท่านฟรีเลยนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับผม นี่ครับหมูนุ่มนะครับแล้วก็มะเขือนิ่มนะครับ แล้วก็สีไม่ดำคล้ำนะครับสีน่าทานด้วยนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับง่ายๆนะครับ ผมเป็นเมนูง่ายๆที่ราคาประหยัดด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามากดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ หิวข้าวหรือยังหิวข้าวหรือยังหิวข้าวมาทานด้วยกันนะครับ